ยาฮูโยโย่ยิ้มดังยิ้มดังพื้นที่แห่งนี้มีแต่รอยยิ้มอิ่มสุขปลุกสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนได้สนุกส่งรักส่งยิ้มให้หรรษาเปี่ยมสุขมายิ้มให้สนุกยิ้มให้มีความสุขชวนกันยิ้มยิ้มยิ้มหนึ่งสองสามยิ้มดัง ยิ้มดัง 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 ยิ้มดังฟังเพลง บอกนิดเถอะนะคนดี บอกพี่สักคำงามคำที่บ้านของเจ้า กินข้าวกับอะไร ถึงได้น่ารักสวยนัก สวยดังนางฟ้า อยากจะฝากรักนักหนา รักเจ้าได้ไหม ปากคอข้างคิ้วจิ้มลิ้ม พริมดังนางฟ้า ยามเธอชะไม้ชายตา นึกประมาในใจ มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่สักคำ ใครเป็นคู่ควงประจำ โชคดีเหนือใคร มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่เอาบุญ ขอเป็นคู่ควงแม่คุณ ว่าไงว่าไง กินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงามงามล้ำเกินคน กินอะไรหน้ามนถึงได้งามแสนงามงามเลิศวิไล ยามเมื่อเธอเมียงมองและพี่ก็มองจ้องตา พี่ภาวะใจลอย ใจพี่ลอยลางเลือนเหมือนดังคนละเมอ เพ้อลืมหายใจ มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่สักคำ ใครเป็นคู่ควงประจำ โชคดีเหนือใคร มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่เอาบุญ ขอเป็นคู่ควงแม่ ว่าไงว่าไง กินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงามงามล้ำเกินคน กินอะไรหน้ามนถึงได้งามแสนงามงามเลิศวิไล ยามเมื่อเธอเมียงมองแล้วพี่ก็มองจ้องตาพี่ภาวะใจลอยใจพี่ลอยลางเลือนเหมือนดังคนละเมอ เพ้อลืมหายใจ ช่วงยิ้มดังทอล์ก ก่อนจะเข้าสู่ช่วงยิ้มดังทอล์กก็ยิ้มดังฟังเพลงกันก่อนหนึ่งเพลงนะครับเรียบร้อยบรรยากาศบันเทิงบันเทิงนะฮะและกลับมาช่วงนี้ยิ้มดังทอล์กจะพาไป ที่จังหวัดราชบุรีนะครับพี่ป๋องพรานกจากเกษตรลอยชาย Channel จะพาไปชมมหกรรมสัตว์เลี้ยงครั้งที่สิบหกมีอะไรน่าสนใจเด็ดๆแน่นอนนะครับพี่ป๋องพรานกเกษตรลอยชายพร้อมแล้วครับไปเลยครับคุณผู้ชมครับ ตั้งแหล่งที่มาและที่ไป คนเกษตรลอยชาย พาคุณท้าทายไปลุยชม ป๋องพรานกเกษตร
สวัสดีครับ ผมป๋องพรานกแล้วครับผม วันนี้ ผมยืนอยู่ ตลาดกลางปลาสวยงามฟิตวิลเลจจังหวัดราชบุรีบ้านโป่งแน่วันนี้ที่นี่มีมหกรรมสัตว์เลี้ยงนะครับ เกษตรลอยชายจะพาไปชมกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ฟิตวิลเลจจัดขึ้นวันนี้ เขามีประกวดอะไรบ้างวันนี้ เห็นบอกมีปลาสวยงามมากมาย นกไก่อ่าเดี๋ยวไปชมกันแล้วกันครับผม ติดตามมาครับผมไปครับ
พาเรียนรู้วิถีชีวิต เกษตรกร
ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ในโซนของการประกวดปลาสวยงามนะครับ ประเภท อ่าปลาเงินปลาทองโหต้องบอกเลยว่าตัวใหญ่มาก ใครที่อยากได้ปลานะครับ ปลาสวยงามประเภทปลาเงินปลาทองก็ดีปลาคราฟก็ดีนะครับ ที่ตลาดฟิชวิลเลจเนี่ยมีปลาสวยงามมากมายหลายสายพันธุ์เลยนะครับ ที่เขาออกมาให้ได้เลือกหากันในราคาที่แบบว่า ไม่แพงนะครับ ทุกคนจับต้องได้ ปลาแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์ที่ส่งมาประกวดนี่ต้องขอบอกเลยนะครับว่าเป็นปลาที่สวยจริงๆนะครับ ก็งานนี้ก็ถือว่าเขาจัดได้ใหญ่โตแหละนะ งานที่ตู้ปลานี่ยาวเหยียดไปถึงนู่นเลย เดี๋ยวก็พาไปชมบรรยากาศ รอบๆแล้วกันนะครับ มีการประกวดปลากัดปลาปลากัดสวยงามปลาสวยงามมีไก่มีนกเดี๋ยวพาไปชมแล้วกันนะครับกับการจัดงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงฟิตวิลเลจบ้านโป่งราชบุรีนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในโซนของการประกวดปลากัดนะครับซึ่งมีปลากัดมากมายเลยที่ส่งเข้ามาประกวดนะครับอันนี้เป็นปลากัดครีบสั้นหางพระจันทร์ครึ่งดวงนะครับและมีอีกหลายสายพันธุ์เลยทีเดียวทั้งปลากัดปลานะครับ
อ่ะพี่ป๋องสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 นี่มีพวกเรานะครับพี่น้องชาวปลากัดมากันมากมายเลยทีเดียววันนี้เห็นบอกว่าที่เด็ดสุดนะครับเป็นการชิงถ้วยพระราชทานนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับผมต้องมาดูแล้วครับมาลุ้นกันว่าใครจะได้ถ้วยรางวัลนะครับที่เป็นสุดยอดของรางวัลปลากัดของปีนี้ก็มีปลากัดหลายสายพันธุ์ที่ส่งเข้ามาประกวดกันในวันนี้นะครับทั้งปลากัดปลาและปลากัดสวยงามมากมายเลยทีเดียวนะครับ
เกษตรลอยชาย พาคุณท้าทายไปลุยชม ป๋องพระนกเกษตรลอยชาย สัตว์พืชมากมายเรื่องราวเกษตร
พี่ป๋องสวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้
นี่
ยนี่น้องๆทุกคนหลายคนคิดถึงพี่ป๋องนะฮะ
วันนี้ ครับผมครับ
พี่ป๋องทักทาย เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีครับ เอฟซีคุณเอกนะจ๊ะเอ้ย
อ่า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  อ่าอ่า
นครปฐม
ฮะนครราชสีมา
นครราชสีมานะครับวันนี้คุณเอกก็กำลังไลฟ์สดบรรยากาศของอ่างานประกวดปลา
อ่าฮะ ใช่พี่ป๋องครับ
อ่าเห็นบอกว่าเป็นงานที่ใหญ่โตที่สุด
คืออย่างนี้ฮะต้องบอกว่าเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงสุดของวงการปลากัดแล้วกันนะความสวยงามแล้วกันก็คือพระองค์ท่านนะฮะโปรดเกล้าพระทานถ้วยหลายๆพระองค์มานะฮะ
ในปี ครับผมครับ ครับ ครับ ครับผมครับ
และที่สำคัญสุดคือปลากัด
อืม
ได้รับถ้วยจากพระมหากษัตริย์
อืม
นะฮะก็คือรัชกาลที่สิบของเรานะคือปลากัดเนี่ยเคยได้รับของถ้วยพระมหากษัตริย์เนี่ยมาแล้วก่อนหน้านี้
อืม
แต่ว่าก็พักมาหลายปีเลย
ครับผมครับ
และปีนี้พระองค์ท่านก็โปรดเกล้าพระราชทานมาให้นะนับก็เป็นมงคลสูงสุดของคนปลากัดนะครับ
ครับอ๋อก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นสิริมงคลอ่าให้เกษตรกร
ก็ ครับ
ผู้เลี้ยง
ครับ
ปลากัดสวยงาม
เป็นสิ่งมงคลสูงสุดแล้วฮะคุณ
ครับ
คุณได้ถ้วยพระมหากษัตริย์อ่ะถ้าคุณได้รางวัลนี้นะได้ถ้วยมาไปไว้ที่บ้านที่ฟาร์มอ่ะพี่ป๋องขนลุกไหมอ่ะ
โอ้โห เออขนลุกแค่คิดก็ขนลุกแล้วเอออะไรครับผมวันนี้เป็นไงบ้างครับบรรยากาศ
โอ้โห มันสุดแล้วสุดแล้วสุดแล้วครับ ก็คือที่เห็นอยู่เนี่ยคือการตัดสินปลากัดป่านะฮะปลากัดสวยงามเขาพักกินข้าวแล้วไม่รอปลากัดป่าปลากัดป่ากำลังตัดสินลายไทย
ครับ อืม มี มีปลาเท่าไหร่ปีนี้ปีนี้
ปีนี้ในส่วนของปลากัดสวยงามห้าร้อยตัว
ครับผมครับ
ปลากัดป่าเท่าไหร่นะพี่หมู
สองร้อยห้าสิบสอง
สองร้อยตัว
สองร้อยกว่าตัวอ่า
ครับเพราะว่ารุ่นรุ่นน้อยด้วยรุ่นน้อยด้วยนะฮะ
นะนะ อันนี้มีกี่คลาสปลากัดป่า
ปลากัดป่า
ปลากัดป่ามีแปดคลาสครับ
แปดคลาสเอง
โอ้ นะแปดคลาสถือว่ามีโอกาสเยอะมาก
แปดคลาส เป็นครั้งแรก
นะครับ
เอ่อของของงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงนะที่เอาปลากัดป่ามาร่วมอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบหลายปีแล้วก็ปลากัดป่ามีสิทธิ์เข้าชิงถ้วยสูงสุดด้วยถ้วยพระมหากษัตริย์ด้วยครับ
ครับ ครับ โอ้ก็ถือว่าใครที่ส่งปลา
ครับ
รอบนี้ ถือว่ามีโอกาสเยอะก็แล้วกันเพราะว่าคลาสมันไม่เยอะมากนะครับผม
ก็เนี่ยแหละเดี๋ยวก็ลุ้นฮะ แล้วเดี๋ยวพี่ป๋องก็มาทำคลิปลุ้นด้วยนะลุ้นกับน้องๆด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันผมก็อยากรู้
อยู่ทั้งวันนะอยู่ทั้งวันนะ
ได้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 
ห้ามไปไหนนะ ไปไหนตีนะล็อกล็อกก่อนล็อกก่อนนะห้ามไปไหนนะพี่อ้อด้วยนะ
ได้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  ได้ได้ได้นะครับ
ไม่พี่ป๋องไม่มาบอกตรงนะน้องๆคิดถึงวงการขาดสีสันไปแบบเยอะมากๆนะครับ
ครับผมครับ
เพราะวันนี้ใครทำคลิปแบบนี้แบบพี่ป๋องไม่มีใครทำคลิปเหมือนเกษตรลอยชายอ่ะที่แบบจะมาเจาะลึกให้กับน้องๆในวงการปลานะครับ
ครับ ครับ
ที่จะช่วยขับเคลื่อนวงการสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ย
จริงเราอะอยากบอกตรงเลยนะว่าเราอยากจะทำอยากจะช่วยเหลือทุกคนจริงๆแล้วก็อยากที่จะผลักดันความที่เป็นปลากัดไทยของเราเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะมันคือสัตว์น้ำประจำชาติของไทยให้ทั่วโลกได้รู้จักมากขึ้น
ครับ ครับ
เราถึงอยากทำให้มันชัดเจน แต่เรายิ่งใส่ข้อมูลเข้าไปมากและทำความชัดเจนมากเนี่ย ตลาดโลกไม่เข้าใจนะครับ เราก็เลยโดนแบนบ้างโดนอะไรบ้าง ก็กำลังหาคิดอยากหาช่องทางอยู่ ถ้าหากว่าใครที่สนใจจริงๆ ผมกำลังหาช่องทางนะ ผมกำลังจะทำอาจจะต้อง login เข้าไปดูกันในคลิปสำหรับลึกๆนะ
อ่าฮะ ครับ
ถ้ารักปลากัดจริง อยากให้เข้าไปดู เพราะว่าเราจริงๆ เราไม่อยากที่จะมาต้องมาเก็บเงินเก็บทองหรอกอยากให้ทุกคนได้ชมทุกอย่าง
ครับ ครับ
นะครับ อยากให้ทุกคนได้เห็นประสบการณ์การเลี้ยงต่างๆของฟาร์มแต่ละที่แต่มันทำไม่ได้จริงๆทำไปแล้วเสียดายผมทำมาสี่ห้า
ใช่ใช่ใช่ อ่าฮะ ครับ
ปีแล้วมันโดนลบทิ้งไปหมดเลย
เสียดายมาก
ตอนนี้ก็พยายามรวบรวมนะครับ แต่อาจจะทำช่องทางพิเศษ อาจจะต้อง login เข้ามากันนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะผมจะทำมันลึก
ครับ
มากขึ้น แต่ว่าต้องไป login นะครับ ต้องขอร้อง
ครับ
ส่วนใครที่ยังติดตามช่องเกษตรลอยชายเพจ
ตามเยอะๆดิตามเยอะๆดิ
เพจเพจยังกลับมาแล้วนะครับ
ให้กำลังใจพี่ป๋องต้องตามเยอะๆอ่าฮะ
เพจยังอยู่นะครับอ่าเพจก็ไปติดตามบนเพจได้
อ่า
ส่วนใครที่อยากจะติดตามเรื่องราวต่างๆของเกษตรนะครับ ก็เกษตรลอยชายนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงนะติดตามยังไงมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนช่องทางตอนนี้คือหนึ่ง
หนึ่งเพจเพจ Facebook
Facebook เพจ Facebook เพจใช่ไหมชื่อ
ลอยชายสตูดิโอเหมือนเดิม
พิมพ์เลยลอยชายสตูดิโอ
ครับผม
อ่าแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็มี YouTube นะครับ เป็นเกษตรลอยชาย
YouTube YouTube อ่ะ เกษตรลอยชายพิมพ์เกษตรลอยชาย
แต่
YouTube อ่า
อ่าเกษตรลอยชายเนี่ยก็จะมีหลากหลายนะครับ
อ่าฮะ
ไม่ว่าพืชสัตว์ หรือว่าการตลาดหรืออะไรที่เกี่ยวกับการเกษตรแม้แต่การท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็ตาม
อ่า ก็จะมีช่องช่องนั้น ก็คือเกษตรลอยชายใน YouTube
ครับผมครับนะครับก็ไปติดตามกันแล้วกัน
อ๋อ ขอบคุณพี่ป๋องนะฮะขอบคุณพี่อ้อด้วยนะที่มาผลักดันวงการปลาสวยงามของเราโดยเฉพาะอย่างนี้ปลากัดและเรื่องเกษตรด้วยสำคัญมากๆจริงถ้าเราขาดบุคลากรเหล่านี้มันไปไม่ได้วงการพัฒนาไม่ได้มันก้าวไกลไม่ได้ถ้ามันจะก้าวไกลต้องมีบุคลากรอย่างเงี้ยนะฮะคุณภาพพี่ป๋องขอบคุณนะฮะ
ครับผม ครับผมครับ ครับ ครับ ครับผม ขอบคุณครับผม
รักที่สุดแล้ว
อ่า
คนเกษตรลอยชาย พาคุณท้าทายไปลุยชม ปองพระนกเกษตรลอยชาย
ตอนนี้ผมก็อยู่กับงานประกวดไก่นะครับ มีไก่คนสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ด้านหลังก็เป็นคณะกรรมการนะครับกำลังตัดสินให้คะแนนอยู่นะครับ ไก่เหล่านี้ก็มีความสง่าสวยงามมากเลยครับผม
พาเรียนรู้วิถีชีวิต เกษตรกรยุคศิวิไล
นี่ก็เป็นบรรยากาศของการประกวดแพะนะครับแพะมากมายเลยทีเดียวมาดูกัน นี่
ยังไม่หมดแค่นี้นะครับคุณผู้ชมครับยังมีต่อพักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมายิ้มดังทอกันต่อครับ ยิ้มยิ้มยิ้มดัง พื้นที่แห่งนี้มีแต่รอยยิ้มอิ่มสุขปลุกสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนได้สนุกส่งรักส่งยิ้มให้หรรษาเปี่ยมสุขมายิ้มให้สนุกยิ้มให้มีความสุข ยิ้มดังให้มีความสุขโยโย่ อาจไม่ใช่คน ที่ดี
ผู้ชายอารมณ์ดีขี้เล่นเป็นกันเอง ชอว์เชอรี่ดักหรือเชอรี่ดัก
ณที่ตรงนี้ทุกพื้นที่ของ
รักสีชมพูโรแมนติกก็มีสนุกก็มา
น้ำกระเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแช่เย็นเจี๊ยบคงถูกใจ
ดาวน์โหลดได้ทุกแพลตฟอร์ม music ออนไลน์ติดต่องานโชว์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า หก ห้า ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า หก ห้า ห้า เก้า แปด สำนักเพลงโดมเพลงสร้างสรรค์ ร้านเด็ดเจ็ดย่านน้ำเด็ดทุกเมนูเล้งแซบต้มแซบต้มเลือดหมูและเมนูเด็ดเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยหมูย่างกระทะอบน้ำผึ้งนมสดพร้อมน้ำจิ้มแจ่วร้านเด็ดเจ็ดย่านน้ำตรงข้ามโลตัสโกเฟรสตำบลพันท้ายอำเภอเมืองสมุทรสาครโทรจองความอร่อยได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า สี่ สอง สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า สี่ สอง สี่
ฝังไว้ในใจ ฝังไว้ในใจ
ช่วงยิ้มดังทอล์ก กลับเข้าสู่รายการยิ้มดังและช่วงยิ้มดังทอล์คครับไปต่อกับงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงครั้งที่สิบหกที่จังหวัดราชบุรีกันครับ
วันนี้เป็นวันประกวดแพะเนื้อ
ครับผมครับ
นะครับในงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นการ
อืม
ร่วมงานครั้งที่สิบสี่จากการจัดงานสิบหกครั้งของมหกรรมสัตว์เลี้ยงแห่งประเทศไทยตั้งแต่สวนสัมภาร
ครับผมครับ ครับผมครับ
นะฮะแล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับ
น้ำท่วมใหญ่ก็เลยงดจัด
อ๋อ
แล้วต่อมาก็เลยมาจัดที่พิชวิลเลจวันนี้เป็นวันประกวดแพะเนื้อ
ครับผมครับ
นะครับมีแพะเนื้อมากที่สุด
เราประกวดมีหลายสายพันธุ์ไหมครับ
มีหลายสายพันธุ์ครับเฉพาะแพะเนื้อนี่ก็มีแพะพันธุ์บอฮะขาวหัว
ครับ
แดงซึ่งเป็นแพะต้นกำเนิดสายพันธุ์มาจากแอฟริกาใต้
อ๋อ ครับผม
คำว่าบอเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษที่เขาใช้เรียกคนดัตช์หรือคนฮอลแลนด์
อื
ฮะเป็นพวกบัว
ครับส่วนใหญ่ที่นำมาเพาะเลี้ยงกันนี่จุดประสงค์เพื่ออะไรครับ
ฮะ
เพื่อสวยงามหรือว่า
เพื่อเพื่อ เนื้อเนื้อ
อ๋อ เพื่อเนื้อ
ฮะเพื่อมาพัฒนา ขายลูกตัวผู้ไปให้กับพวกแพะไล่ทุ่งตามนิคมต่างๆแล้วเขาก็จะผลิตเป็นแพะ
ครับ อ๋อ
เนื้อออกจำหน่าย
อ๋อ ไปบริโภคด้วย
นะฮะ หาบริโภคด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาเราจะนำแพะจากประเทศพม่า
ครับ ครับ
หรือเพื่อนบ้านเนี่ยเอาเข้ามาจำหน่ายเป็นแพะเนื้อเดี๋ยวนี้เราผลิตเองได้แล้วแล้วก็ส่งออกด้วย
ครับ อื ม ครับ
เช่น
อืม
ท่านสส จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับ
เราเรียกกันว่าสจเซมเนี่ย จากที่มาเที่ยวงานเราเนี่ยเมื่อ หกเจ็ด ปีก่อนตอนนี้เป็นผู้ที่ผลิตแพะเนื้อ สายพันธุ์ลูกผสมส่งออกมาเลเซียมากที่สุด
โอ้
เลี้ยงไว้นับหมื่นตัว
โอ้
ครับ
แล้วอยากไปเยี่ยมชมฟาร์มจังเลย <chuckles>
ก็มีโอกาสก็เดี๋ยวติดต่อผมมาแล้วผมนัดกับท่านสสตอนนี้ท่านเป็นสสละ
ครับ ครับ
ครับผม
ครับ แล้วตอนนี้เรามีหลักเกณฑ์การประกวดยังไงบ้างครับ กับแพะสายพันธุ์นี้
อ๋อหลักเกณฑ์นี่ถ้าเป็นลูกภายในประเทศเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราแบ่งสายพันธุ์ที่เพิ่งนำเข้ามาหมาดๆแล้วมาแข่งขันกับสายพันธุ์แท้ที่หลายปีเข้ามาได้ลูก
ครับ
ก็เท่ากับว่าเหมือนลูกฝรั่งเกิดเมืองไทยแล้วเราก็ใช้หลักเกณฑ์ของต่างประเทศที่เขาใช้กันก็คือว่า
อ๋อ
ผิวพรรณ ลักษณะโครงสร้างหน้าตาเขาหูหางลำตัวนะฮะกล้ามเนื้อ
ครับ อืม ครับ
ครับแล้วก็การเลี้ยงดูว่าเขาข้อเขาเนี่ยมี เบาะไหมหมายความว่ามีฟางไหม
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีฟางเวลาเขาลงขาหน้าจะนอนเนี่ยมันกระแทกพื้นเนี่ย
อ๋อ
หัวเข่ามันจะถลอกแล้วนี่ถือว่าเป็นตำหนิสำคัญ
อ๋อ ครับ
แล้วมันทำให้ข้อเข่าบวมด้วยครับผม
อืม อันนี้ก็ถือว่าเป็น อ่า แพะที่ เลี้ยงเพื่อการประกวดเลยนะครับ
อันนี้เจ้าของประกวดเพื่อ บำรุงสายพันธุ์ต่อไป
ครับ บำรุงสายพันธุ์นะครับผม
คือคือถ้าเขาได้ที่หนึ่งนี่เขาไม่ขายหรอกครับ
ครับ
เขาก็เอาไปทำแม่พันธุ์ทำอะไร
แอบกระซิบให้ท่านผู้ชมทราบหน่อยได้ไหมครับว่ามูลค่าตอนนี้สวยงามอย่างเงี้ย
ขายลูก ว่า ครับ
ราคาตัวเท่าไหร่ครับ
อ๋อแล้วแต่ข้อตกลงระหว่างผู้ขายกับผู้ซื้อ
ครับ
บางตัวถึงหลักแสน
โอ้โห
ครับเบาๆนี่ก็ไม่ต่ำกว่าห้าหมื่น
ครับผมครับ
ฮะ
โอ้โห ก็ท่านผู้ชมครับ นอกจากสัตว์สวยงามใช้ในบริโภคแล้วทุกวันนี้กลายเป็นสัตว์ที่เอามาเลี้ยงเป็น เป็น เป็นการเท่าไหร่กระตุ้นเศรษฐกิจอย่างหนึ่ง
ใช่ครับตอนนี้ลูกผสมนี่ขายออกประเทศลาวลาวชอบกิน
นะครับ
แพะย่างมาก
ขอบคุณครับพี่สุเทพครับ
ครับยินดีครับ
ตอนนี้ผมเดินมาเจอนะครับ ร้านบ้านปลาหางนกยูงแหมจัดตู้สวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวไปชมดีกว่าว่าปลาเขาสวยขนาดไหน นี่ปลาหางนกยูงมากมายหลายสายพันธุ์เลยทีเดียวนะครับผม นี่โอ้โห สายพันธุ์สวยๆอย่างนั้นเลย สวัสดีครับผม ครับ คุณอะไรครับผม
ชื่อยศครับ
ครับผมครับ อันนี้เป็นฟาร์มเพาะเองหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
ฟาร์มอยู่ที่ไหนครับผม
อยู่นครปฐมครับ
อ๋อ น้องๆที่สนใจปลาหางนกยูงเนี่ยอยากที่จะเริ่มต้น สมควรที่จะเริ่มต้นจากสายพันธุ์ไหนก่อนครับ
อันนี้อยู่ที่ความชอบ
อ๋อ
ถ้าถ้าเราเราชอบก่อนแล้วเราก็จะทำได้ดีตั้งใจทำ
ไม่มีความยากง่ายคือเลี้ยงเหมือนกันใช่ไหมครับผม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าสายพันธุ์ไหนที่ตอนนี้เป็นที่นิยมมากที่สุด
ที่เป็นที่นิยมตอนนี้เหรอครับจะเป็น
ครับผม
อ่า เราดูทางด้านน่าจะอยู่ทางด้านนี้
ครับผมครับอาบิโน่นะครับอาบิโน่
จะเป็นตัวสีฟ้าตาแดง
อ่า ครับอาบิโน่นี่ก็จะเป็นปลาที่มีตาแดงอาบิโน่นี่ก็จะมีหลายสายพันธุ์นะครับ
ใช่
ของสัตว์เขาก็เรียกอาบิโน่เหมือนกันนะต่างๆนะครับที่มีตาสีแดงอันนี้เป็นเป็น
ใช่ครับใช่
blue tail นะครับผม
ใช่ครับ
อาบิโน่นี่เห็นมีหลายสี
มีมีหลายสายพันธุ์ครับจะมีเป็น
นะ
albino blue tail
ครับ red tail
ก็อย่าง ตัวนี้ก็เป็น red
red tail นะครับ
albino ครับแล้วก็เป็น albino yellow king cobra
อ๋อ king cobra นะครับผม
นะ ตัวนี้จะเป็นตัวแบบของร้านตัว
ตัวขาย
ครับแล้วก็จะมีอันนี้ เป็น Purple Mosaic
โอ้มีสายพันธุ์ไหนที่ breed ขึ้นมาเองไหมครับ
ส่วนมากเลยของผมจะเป็นสายพันธุ์ที่มีอยู่แล้วแล้วเอามาตั้งให้ตรงมากที่สุด
อ๋อ อ๋อครับผมครับ
ครับ
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ราคาเริ่มต้นมีตั้งแต่หลักหนึ่งร้อยบาท
ครับผมครับ
หนึ่งร้อยบาทไปเป็นถึงหนึ่งพันถึงหนึ่งพันห้า
อ๋อ
ครับมีหลายราคาแล้วแต่สายพันธุ์แล้วแต่ขนาดครับ
ครับ ครับผมครับ ครับผมครับนะก็ปลาหางนกยูงบ้านเรายังไปอีกไกลเลยทีเดียวนะครับผมดูแล้วก่อนที่ร้านนี้ต้องขอบอกเลยทำตู้สวยมากนะครับแล้วก็บรรยากาศ
ครับ
น่าเดินอ่ะใครผ่านมาฟิฟิลิตอย่าลืมนะครับผมแวะเข้ามาแล้วขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับครับผมและถ้าหาก
ครับสวัสดี
ใครพบเจอนะครับ หรือเห็นอีกัวน่าไปเดินเล่นที่ไหนไปปีนบ้านใครนะครับแจ้งสายด่วนหนึ่งสามหกสองได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาจะส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปจับมาส่งยังสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าและศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าต่อไปนะครับ
ทรัพย์ในดินสินในน้ำ แดนดินถิ่นล้ำเกษตรกรรม ธรรมชาติให้เราได้สร้างทำนำไปหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน ผลผลิตอันมากลาย ต่างแหล่งที่มาและที่ไป คนเกษตรลอยชาย พาคุณท้าทายไปลุยชม
ตอนนี้ผมอยู่ในบรรยากาศของการชิงเบสนะครับนี่ใครที่ผ่านการเข้ารอบนี้นะครับที่หนึ่งนะครับของประกาศป่านะครับก็จะมาชิงเบสเพื่อที่จะไปชิงถ้วยพระราชทานเสียงดังลั่นสนั่นกันไปเลยมาดูแล้วกันว่าพี่น้องชาวประกาศป่าเนี่ยเขาสนุกสนานกันขนาดไหนไปชมกันครับผมเอาเอาเอา
ลุ้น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 เอาละฮะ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 
เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ยเอา
เอสพีเจ้านะตัวนั้นนะ
เออตัวนี้ก็โอเคนี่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 อ่า
เนี่ยนะโอเคนะเนี่ยโอเคนะลายไทยก็ไม่เบาลายไทยมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
อ่าโอ้ยเอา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 
ปิดแผ่นกั้นคะแนนกัน
เอาโอ้โห โอ้ย
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุกไม่ได้เว้ย
ลุกดิลุกดิโอ้โหตายแล้วพี่กู โอ้โห อ่ะเดี๋ยวไปฟังคะแนนไปฟังคะแนน
เดี๋ยวดูดู
นะครับที่
เดี๋ยวพี่หมูพี่หมูเดี๋ยวแป๊บแป๊บ
ผ่านเข้าไปได้แก่
เอส พี ครับ ใครที่อยู่ในบรรยากาศแบบนี้นะครับก็อดไม่ได้นะครับที่จะเชียร์ก็เชียร์ลุ้นกันไปนะครับผมนี่บรรยากาศของการประกวดปลากัดป่าก็มีให้ชมแบบนี้ตลอดนะครับผมใครที่ชื่นชอบนะครับเกษตรลอยชายนะครับแล้วก็ลอยชายสตูดิโอก็ เรามีโอกาสเราก็จะพาไปชมเรื่องราวของสัตว์ต่างๆนะครับแล้วก็บรรยากาศต่างๆของการประกวดก็ดีการเพาะเลี้ยงก็ดีนะครับอย่าลืมนะครับ ติดตามรายการเกษตรลอยชายและลอยชายสตูดิโอนะครับผม
ชมหน้าของเบสโชสายประกัดป่านะครับ นะครับสายประกัดป่านะครับนี่ครับ เย้ดีใจด้วยดีใจด้วยขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
วันนี้ เราได้ผู้ที่ได้รางวัล Best in Show ปลากัดป่าสวยงามแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ครับดีใจครับดีใจไม่คิดว่าจะมาไกลถึงขนาดนี้
ครับผมครับ
ครับแต่ก็ร่วมสนุกทุกงานอยู่แล้ว
เห็นบอกว่ากวาดมาหลายครั้ง
<laughs>
กับ Best in Show
อ่า
นะวันนี้ถามจริงเหรอมีใครไปเข้าฝันหรือเปล่า เสื้อก็เหลืองปลาก็เหลืองถ้วยก็เหลืองเนี่ยฮะ
ใช่ แมทกันมา <laughs> ครับผม
แมทกันมาเลยใช่ไหม โอ้โหนะครับยังไงก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผมยินดีด้วยครับผม
ครับครับผม ขอบคุณครับ
นะโอเคครับคนที่ได้เบสก็เดี๋ยวไปลุ้นกับถ้วยพระราชทานต่อไปนะครับวันนี้เกษตรลอยชายนะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับหลังจากที่เราได้เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆของการชมงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงโอ้เดินแทบเมื่อยเลยเหนื่อยแล้วก็ฝากติดตามเกษตรลอยชายด้วยนะครับผมบ๊ายบายไปแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าครับผมบ๊ายบาย
เกษตรลอยชาย พาคุณท้าทายไปลุยชม ป๋องพระนกเกษตรลอยชาย สัตว์พืชมากมายเรื่องราวเกษตรดีๆพาเรียนรู้วิถีชีวิตเกษตรกรยุคศิวิไล รายการเกษตรลอยชาย พาลอยชายไปดูให้รู้จริง ป๋องพระนกเกษตรลอยชายสัตว์พืชมากมายเรื่องราวเกษตรดีๆ
ครับคุณผู้ชมครับนั่นก็เป็นบรรยากาศจากงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงครั้งที่ สิบหก ที่จังหวัดราชบุรีนะครับโดยพี่ป๋องพรานนกเกษตรลอยชายนำมานำเสนอผ่านรายการยิ้มดังในช่วงยิ้มดังทอล์กอีกหนึ่งช่องทางนะครับ และแน่นอนนะครับยิ้มดังทอล์กเราก็จะนำเอาเรื่องราวหลากหลายมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมในช่วงยิ้มดังทอล์กและช่วงอื่นๆอย่างมีสีสันและได้ความรู้ได้รอยยิ้มไปด้วยนะครับสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับเราจะกลับมาพบกับรายการยิ้มดังได้ใหม่ในวันเสาร์หน้านะครับหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม baanbaantv PSI เจ็ดสิบสามผมเฮียชอชริดักดำเนินยิ้มนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับรับเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงสวัสดีนะครับ